เล็งให้มันโดนจุดนะครับ
อ่า
ตรงกลาง
เอ้ย
11 12 13 14
เออ
เชิญครับ
เฮ้ย
มูนี่คิดดัง
แน่น่าเกลียด
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปสนุกๆนะครับ ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
เกมแรกคิดว่าน่าจะเหมาะกับใครครับเจ
เอาครูเงาะก็ได้ครับ
ครูเงาะใช่ครับ
ดูเอาให้ได้นะ
ค่ะครูจะพยายามค่ะ
ครูปาครั้งเดียว
ค่ะ
กระป๋อง3กระป๋องนี้ต้องหลุดไปฝั่งนั้น
ค่ะ
แล้วบอลต้องห้ามตามไปบอลต้องกลับมาฝั่งนี้ มันจะต้องมีจังหวะที่ลงตัวมาก
โอ้โห
ลองดูนะครูนะ
ลองดูค่ะ
พร้อม ใช่ครับ เรากังวล
มันแย่กว่าเดิม
เรากังวล
คือเราปาแบบ
เรากังวลนี่คือเรากังวล ครูครับไม่แปลกหรอกชีวิตพวกเราก็ดำเนินแบบนี้มายาวนานแล้วเราก็จ่ายตังค่าเกมไป
เนี่ย40แล้วค่ะจังหวะ
เราก็เดินกลับไปด้วยตัวเปล่า ขอบคุณครับครูครับขอบคุณครับ
ทำให้ดูหน่อยสิครับพี่แจ๊
โอ้โห3ก็ยากแล้ว เฮ้ย
ต้อง3มันรวด
3 ครั้งเนี่ย
3บอลและ3ครั้งเลยโดนหมดโดนหมดโดนหมด
เจครับพี่ซุปท้าเจ จัดการกับกระป๋อง3ชุดนี้ให้ลูกบอล3ลูกครับ
ครับผม
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณสัก 90% นะครับ
90% มาดูว่าเซียนงานวัดจะผ่านโจทย์นี้อย่างไรครับเจถือบอลได้เลยครับ
มันคือหลักการ
ท่านกรรมการครับผมท้าเจปาบอล3ลูกจัดการกระป๋อง3ชุดนี้ครับเจพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เชิญครับ ชุดที่1ชุดที่1ได้ครับต่อชุด2ครับ ต่อได้ครับ ต่อชุด3ครับ
อะไรวะ
เล็งให้มันโดนจุดนะครับ
ขอดอกเดียวเลย
ผมขออย่างเดียว อย่าไปโดนร้านสายไหม
มันสายไหมที่ผมขอโทษ
เชิญครับ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย มูนี่คิดนาน
แน่น่าเกลียด
คือ
มุก
ในสังคมของคนเราครับมันจะประกอบด้วยบุคคลหลากหลายนะครับเนี่ยครับเป็นอาชีพสุจริตเขาคิดเกมเพื่อความสนุกในชีวิต
เนี่ยแล้วก็ต้องมาเจอมิจฉาชีพ
เอารัดเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันพี่
ฮะ
เอาจริงเหรอ
อุ้ยแสบอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันปัก
พี่
มันวิ่งอ่ะมันวิ่งแล้วมันปักอ่ะ
มันไม่ปักโค มันปักขา
อุ้ย วิ่งอุ้ยปักนั่นเลยอ่ะ
จริงป่ะ
ฮะ
ปักตรงไหนครับ
ชุบ
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมอ๋อ
ชุบ โทษ
เข้าจริงไหมเนี่ย
พี่ สุดยอดเขา
เดี๋ยวพี่
อ่ะ
อยากได้ใช่ไหมเอาผมให้พี่
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมต้องทำให้ได้เกมของผมโอ้
โอเค เจครับ
ครับ
ขอปลา3ดอกให้ไม่ติดครับ
อ๋อ
จะต่างจากพวกเรานะครับพวกเราปลา3ดอกไม่ติดดอกเดียวคือได้เลยแต่เจเนี่ยให้ปลา3ดอกต้องไม่ติดสักดอก
ครับ
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ประมาณนี้ก็ได้ครับ
ประมาณนี้เจตรงนี้อ่ะงั้นเจยืนห่างเส้น50เซนเอาได้เลยเลือกดอกเลยครับ
ครับ
ยืนห่างเส้นเลยครับ
อ๋อห่างยิ่งห่างยิ่ง
มันจะยากขึ้นเยอะมากเลยครับ
ยากขึ้น
มันควบคุมยากขึ้นพี่
ครับเพราะว่าลักษณะของเกมปาไม่ปักเนี่ยคือตัวหัวลูกดอกมันหนักอะครับแล้วส่วนท้ายมันบางจริงๆซึ่งเวลาเราเล่นเนี่ยให้นึกถึงลูกแบดครับคือเราต้องทำให้มันเสียสมดุลครับให้ลูกดอกมันหมุนเข้าไปชนแล้วถึงจะได้ครับ
ท้า3ดอกนะครับต้องไม่ปักสักดอก
ห้ามเอาไว้แหลมแหลมออกนะ
จะมีใครทำเหรอพี่
เอาเลยนะฮะ
เตรียมตัวนะ ดอกแรกครับ เฮ้ย โดนนะแต่ไม่ปักเดี๋ยวก่อนนะหัวอยู่ไหมหัวอยู่หัวอยู่พอดีพี่ระแวงพี่ขอโทษพี่ระแวงพี่เคยโดนมาก่อนเคยโดนมาก่อนลูกค้าคนก่อนหน้า
ครับ
ดอกแรกไม่ปักครับ
คุณซุปบูลลี่ผม
ครับ พี่อันนี้ไม่เรียกว่าบูลลี่อันนี้คือเป็นแบบอย่างให้เยาวชนดู
โอเคโอ้นี่ยิ่งกว่าบูลลี่
ดอกที่สองครับ เฮ้ยถ้าจับเขาแปลกๆโอ๊ตถ้าจับเสียสมดุล
เฮ้ย
ถ้าจับให้ลูกดอกเสียสมดุลคือเราโดนสัมผัสแต่ไม่ปัก
ครับใช่ครับให้มันหมุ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 นเข้าไป
อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง
ครับ
ไปครับ
โอ้โห
ร้านนี้ปาลูกโป่ง เจครับ มีบางคนสงสัยว่า ร้านค้าเขาแบบทำทริคบางอย่างกับลูกดอกหรือเปล่าในฐานะที่เราเป็นผู้มีประสบการณ์
ครับ
อธิบายตรงนี้ยังไงครับ
อ๋อก็ตามนี้เลยครับก็คือตัวลูกดอกเนี่ยโดยปกติอันนี้คือลูกดอกปกตินะครับ
ครับ
ซึ่งเวลาเราปาไปเนี่ย มันก็จะแตกง่ายๆอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าลักษณะของมันเนี่ย ตัวหัวเนี่ยมันจะหนักกว่าส่วนท้าย
ครับ
แต่ว่าอันนี้คือลูกดอกที่เขาทำพัฒนาขึ้นเพื่อให้ส่วนท้ายของเขาเนี่ยหนา
ครับ
ถ้าลองดูก็จะพอสังเกตเห็นได้ครับว่า
ครับ
ส่วนท้ายของตัวสีชมพูจะหนา
ค่ะ
เวลาเราปาไปปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะเอา <laughs> ส่วนที่หนักกว่าพุ่งเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าส่วนตูดลูกดอกหรือส่วนข้างๆโดนมันก็จะเด้งออกมา
อ๋อ นี่คือการ modify ซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องเข้าใจได้นะเพราะว่าถ้าเป็นลูกดอกปกติมันก็แตกทุกใบมันก็ไม่ใช่เกม
ใช่ครับ
แต่นี่คือกติกาที่ถูกออกแบบไปว่าลูกดอกเนี่ยปายากขึ้นพี่ซุปอธิบายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือมันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยซะทีเดียว
ใช่
มันมีทางเป็นไปได้ถูกไหมคะ
ถ้าเราหามุมเจอมันก็แตกได้
อ่า
แตกได้ครับแน่นอน
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้แตกง่ายเหมือนลูกดอกทั่วไป
อ่
ใช่
เพราะว่า
า
ครับ
นี่คือลูกดอกพิเศษงานวัด
ค่ะ
นี่คือกติกาที่ยากขึ้นท้าทายขึ้น
อ่า
ครับ
และเราท้าเจครับเราท้าให้ปาเนี่ยครับลูกโป่ง15ใบ ลูกดอก15ลูกดอก ปา15ครั้งต้องแตกทั้งหมด
โอ้โห
และลูกดอกที่เจจะต้องใช้นั้น เป็นลูกดอกแบบเด้งทั้งหมดครับ
เจครับสู้
สู้ครับ
สู้เพื่อใครครับ
สู้เพื่อแฟนครับ
<laughs> เจครับเตรียมตัวครับ
ครับ
เจครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ปักเลยอะ2ครับ3ครับ
โอ้โห
เขาจับอย่างนี้
4ครับ
อ๋อ
5ครับ เฮ้ย
โห
100% น่ะ
เหลือ10ครับ
ครับ
6ครับ
เฮ้ย
7
เฮ้ย
8
โอ้โห 100%
9 10เหลืออีก5ครับ
ครับ
เหลืออีก5ครับ
โอ้โห ทำแบบเหมือนง่ายเลยอะ
เอ้ย
11 12 13 14
โอ้โห
15 ครับ โอ้โห
100%
ทุกคนครับผู้ชายคนนี้คือเซียนงานวัดครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอด
โอ้โห ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ